โครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อ- รังสิต เป็นหนึ่งในโครงการระบบรถไฟชานเมืองที่มีการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มธรรมศาสตร์มหาชัย ซึ่งเป็นโครงข่ายเชื่อมต่อการเดินทางในแนวเหนือใต้ของกรุงเทพและปริมณฑล สำหรับโครงการช่วงบางซื่อ- รังสิต ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2556 โดยมีเป้าหมายจะก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการได้ภายในปี 2562 โดยในส่วนของสถานีกลางบางซื่อ อยู่ระหว่างติดตั้งโครงสร้างเสาและคานตลอดจนงานทางวิ่งรถไฟยกระดับ ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟทางไกลอยู่ระหว่างดำเนินงานฐานรากและโครงสร้างหลังคา ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟชานเมือง อยู่ระหว่างดำเนินงานฐานรากงานโครงสร้างอาคาร และงานโครงสร้างทางวิ่งรถไฟ และในส่วนของสถานีรายทางอยู่ระหว่างดำเนินงานก่อสร้างงานพื้นชั้นจำหน่ายตั๋วชั้นชานชาลาและงานโครงสร้างหลังคา เมื่อแล้วเสร็จทางรถไฟสายนี้จะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อการเดินทางจากชานเมืองและปริมณฑลสู่ใจกลางเมือง และจะมีสถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งทางรางแห่งใหม่ของประเทศ โดยตัวสถานีเป็นอาคาร 4 ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ 264,381 ตารางเมตร ประกอบด้วยชั้นใต้ดินเป็นพื้นที่จอดรถ สามารถรองรับปริมาณรถยนต์ได้ถึง 1,700 คัน ชั้น 1 เป็นพื้นที่จำหน่ายตั๋วโดยสาร และพื้นที่ร้านค้า ส่วนชั้น 2 และชั้น 3 จะเป็นชานชาลา และเพื่อให้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่เร่งพัฒนาการขนส่งระบบรางทั่วประเทศ พร้อมทั้งเตรียมความพร้อมให้กับสถานีกลางบางซื่อในการเป็นศูนย์กลางการขนส่งระบบราง การรถไฟแห่งประเทศไทย จึงได้ดำเนินการปรับแบบก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อและโครงการระบบรถไฟชานเมือง สายสีแดง ช่วงบางซื่อ - รังสิต เพื่อเพิ่มความจุของทางและลดข้อจำกัดในการเดินรถไฟ รวมถึงสามารถรองรับการใช้งานของรถไฟประเภทต่างๆ ทั้งขนาดรางมิเตอร์เกจ 1 เมตร ที่ใช้งานในปัจจุบัน และขนาดราง Standard Gauge 1.435 เมตร ได้ในอนาคต จึงได้มีการปรับเปลี่ยนขนาดทางวิ่งรถไฟบนชานชาลาชั้น 3 เป็น Standard Gauge และเพิ่มความยาวของชานชาลาจาก 230 เมตร เป็น 600 เมตร เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานสำหรับรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยาน Airport Rail Link และรถไฟความเร็วสูงในอนาคต ส่วนชานชาลาชั้น 2 จะเป็นทางวิ่งมิเตอร์เกจขนาดราง 1 เมตร ความยาวชานชาลา 600 เมตร รองรับรถไฟทางไกลและรถไฟชานเมือง พร้อมกันนี้จึงได้มีการปรับแบบของศูนย์ซ่อมบำรุง ทั้งศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟทางไกล และศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟชานเมือง ให้สอดคล้องกับแบบของสถานีกลางบางซื่อด้วยการเพิ่มทางรถไฟมิเตอร์เกจรวมถึงทางเข้าออก ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟให้เพียงพอ สอดรับกับความต้องการใช้งาน นอกจากนี้ยังได้ปรับแบบเพิ่มทางวิ่งรถไฟทางไกลมิเตอร์เกจตลอดแนวเส้นทาง จากทางเดี่ยวเป็นทางคู่ เพื่อรองรับการเดินรถไฟสายเหนือและสายอีสาน ขณะเดียวกันก็เป็นการแยกการเดินรถไฟชานเมืองและรถไฟทางไกลออกจากกัน ช่วยให้มีความปลอดภัยในการเดินรถไฟมากขึ้น สำหรับสถานีรายทางทุกสถานี ได้มีการปรับแบบเพิ่มทางวิ่งรถไฟจาก 3 แทร็กเป็น 4 แทร็ก ทั้งนี้ในโครงการประกอบด้วยสถานี 4 ประเภท คือ สถานีประเภทที่ 1 เป็นสถานียกระดับรองรับเฉพาะรถไฟชานเมือง ได้แก่ สถานีจตุจักร สถานีวัดเสมียนนารี สถานีบางเขน สถานีทุ่งสองห้อง สถานีหลักสี่ และสถานีการเคหะ สถานีประเภทที่ 2 เป็นสถานียกระดับ รองรับรถไฟชานเมืองและรถไฟทางไกล ได้แก่ สถานีดอนเมือง ทั้งนี้ได้มีการปรับแก้แบบให้สามารถรองรับรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยาน ขนาดราง Standard Gauge ได้ในอนาคต สถานีประเภทที่ 3 เป็นสถานีระดับดิน รองรับเฉพาะรถไฟชานเมือง ได้แก่ สถานีหลักหก และสถานีประเภทที่ 4 มีทั้งชานชาลายกระดับ รองรับรถไฟชานเมือง และชานชาลาระดับดิน รองรับรถไฟทางไกล ได้แก่ สถานีรังสิต ในส่วนของแนวเส้นทางโครงการ จากสถานีกลางบางซื่อ จะมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ เข้าสู่สถานีจตุจักร ใกล้กับบ้านพักนิคมรถไฟ กม. 11 จากนั้นจะเข้าสู่สถานีวัดเสมียนนารี ตั้งอยู่บนถนนกำแพงเพชร 6 บริเวณหน้าวัดเสมียนนารี สถานีบางเขน ตั้งอยู่บริเวณแยกบางเขน ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถานีทุ่งสองห้อง ตั้งอยู่ใกล้กองกำกับการสุนัขและม้าตำรวจ สถานีหลักสี่ ตั้งอยู่ตรงข้ามอาคารไอทีสแควร์ ติดถนนแจ้งวัฒนะ สถานีการเคหะ ตั้งอยู่ใกล้แฟลตการเคหะดอนเมือง สถานีดอนเมือง ตั้งอยู่ตรงข้ามอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานดอนเมือง จากนั้นจะลดระดับสู่ระดับดิน เข้าสู่สถานีหลักหก ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเมืองเอก และไปสิ้นสุดที่สถานีรังสิต ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ 200 ปี รวมสถานีในแนวเส้นทางโครงการทั้งหมด 10 สถานี นอกจากการเดินรถไฟแล้ว โครงการยังอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ด้วยการก่อสร้างและปรับปรุงถนนเลียบทางรถไฟขนาด 4 ช่องจราจร พร้อมทั้งก่อสร้างสะพานกลับรถ ได้แก่ สะพานเกษมอุดมพันธ์ ขนาด 2 ช่องจราจร ที่บริเวณทางผ่านหมู่บ้านเปรมประชากร และสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ ได้แก่ สะพานเอกทักษิณขนาด 2 ช่องจราจร ที่บริเวณซอยพหลโยธิน 87 ซึ่งปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดใช้งานแล้ว โครงการระบบรถไฟชานเมือง สายสีแดง ช่วงบางซื่อ - รังสิต จะช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางระหว่างกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางราง ที่ครอบคลุมทั่วถึง โดยมีสถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์กลางการเดินทางระบบรางของประเทศ และยังเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่สถานีหลักสี่ เกิดเป็นโครงข่ายขนส่งมวลชนระบบราง ที่ครอบคลุมทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางไม่น้อยกว่า 129,000 คนต่อวันต่อทิศทาง และจะเพิ่มเป็นมากกว่า 232,000 คนต่อวันต่อทิศทาง ภายในปี 2585 ไม่เพียงแต่จะเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง โครงการระบบรถไฟชานเมือง สายสีแดงช่วงบางซื่อ- รังสิตยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยด้วยการแก้ปัญหาจุดตัดทางรถไฟตลอดแนวเส้นทางโครงการ นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดน้ำมันด้วยการใช้ระบบรถไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจของการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่จะผลักดันระบบรถไฟไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานทัดเทียมระดับสากล สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติต่อไป